สาวล่ะ สาวิดาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy ในโหมด แคมเปญเหมือนเดิมนั่นแหละ การแข่งขันโหมด ไม่รู้จบ ไม่รู้มันจะจบยังไงในนี่ เพราะมันไม่มีวันจบไงล่ะ โหมดแคมเปญกันต่อ วันนี้เราก็จะมาสู้กับด่านบอสกัน โอเค ไปกันเลย ขั้นแรกเราก็ต้อง ยืนหยัดการยืนหยัดครั้งสุดท้าย ในการสู้รบครั้งสุดท้ายศัตรูทั้งหมดของคุณ ร่วมมือกัน และให้คำปฏิญาณว่า จะทำลาย คุณพละ คุณได้ยืนดิน แดนของพวกเขา โอกาสเดียวของคุณคือการใช้เทคโนโลยี ทั้งหมดที่คุณ ได้เก็บสะสมมาในชัยชนะครั้งต่างๆ เพื่อล้มพวกเขา ทำลายรูปปั้นของราชา การเวลาโกมาจีโอเว้ยไม่ใช่ทำลายรูปปั้นของศัตรูไป โอ้โหเอามาสักหนึ่งทีเลยขั้นแรกก็เอาตัวนี้มาก่อน จำจน500หลังจากนั้นก็รอให้จนกว่าไอ้พวกนี้มันจะเอาเงินไปเก็บให้เพราะอย่างนั้นรีบกดให้มันขุดเร็วๆเลยนี่ นี่ ศัตรูก็จะเรียกโคมาจิโอมาเหมือนกัน ตืดตืดของเราจะตั้งรับของมันจะบุกนะฮะ ไอ้นั้นเราก็จะได้เปรียบ แปะ แปะเราก็หิวเลือดได้ แปะ ทุบหัวเอาหัวหม่งเข้าไปฟาดหัวสตันรัวๆแล้วหัวฟาดยังไงวะ น่าจะเป็นท่าใหม่แล้วมั้งท่าอีแทงงั้นมันเอาออกแล้วละมั้งเรือจะทางหม่ง โอ้โหมันตายเร็วมาก นี่กดไป2 ที นี่ เอานักธนูมาหน่อย มันต้องนักธนูมาแล้วอ่ะ นี่ช่องนักที่เปียต้นอีกตัวหนึ่ง นี่นะหิวเลือดทีละ10นี่นะ นี่อ๋อ เรื่องนี้เหรอ ยังไงวะ อ๋อ นี่อ๋อกดป้องกันรัวๆกดป้องกันรัวๆใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย เอา นี่ เฮ้ยมงไงวะลืม เฮ้ยมงไง เฮ้ย เออ เออ เออเข้าใจละเออหมุงเข้าไป แทง เอ้ยน้องหนูตาย นี่ นี่ เดี๋ยวเฮ้ย เจ็บหนักแล้วนะ แล้วมึงจะเอาไงมึงจะเอายังไง damage 400อ่ะ เฮ้ย จะเอายังไงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน กลับไปเอาหอกก่อน เฮ้ย เอ้ามันไม่ยอมให้หอกมาแม่งนักขุดกูตายแม่ง ไอพวกหน้าหีมึงตาย ขออภัยสำหรับคำหยาบเพราะไอพวกนี้มันเชี่ยมาก นี่ ต้องล่อมันมาฆ่าก่อน นี่เชือดมัน เชือดมันกัน นี่คือการเชือดควายให้ไก่ดูนะฮะ เชือดไก่ให้ควายดู นี่ โอ้กดฐานไปเลยนะ แต่อย่างนั้นเราก็ไม่มีหอกละงั้นไปตีฐานมันซะเลย เอายักษ์มาหน่อยตัวหนึ่ง เออ เออ เอือฆ่าตัวตายไว้ก่อน แล้วก็เอานักธนูมาเยอะๆเลย เฮือเวลายัง6 นาทีเฮือตัดภาพหน่อยแล้วกัน มาอีกครั้งตอนนี้ศัตรูได้บุกมาแล้ว ยักษ์ของเราได้ใช้การ ลูกเตะราชัน แล้วก็ปิดไป ทุบเข้าไป บุกดิรออะไร บุกดิ ไอ้ ทุบ นี่คือการทุบ กับฐานก่อนกับฐานก่อน เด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  เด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  ใช้เบตันคือตัวล่อนั่นเอง เอาละเอานักธนูมาก่อน ดูเหมือนว่าจะเกิดสุริยุปราคาในดินแดนนี้ตลอดกาลนะ เกิดตลอดกาลจริงๆนะเลย อึ๊บเอานักธนูมา เมื่อไรมันจะครบ50วะเนี่ย ต้องรออีกกี่ปี ถ้ากดตรงนี้มันจะทำการฮิว แต่มันเสียดายไอเทมราคาโคตรจะแพงเลย เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเลยเนี่ย เนี่ยราคาโคตรแพงเนี่ย150นู่นนะ นี่ skin พืช skin พง skin พืชอะไรก็มีหมด ตัวนี้มีน้ำแข็ง ตัวนี้มีน้ำแข็ง ตัวนี้ยังไม่มี ตัวนี้มีเฮ้ย เราสามารถทำแบบน้ำแข็งได้เลยนะ ถ้าเราซื้อดาบได้นะ แต่ดาบเรามีแวมแล้วไง แต่ตัวเนี้ยมันดูเท่ๆนะ อีกตัวน้ำแข็งนะมันดูเท่ๆแต่นักเวทน้ำแข็งดูดีสุดนะ เท่อะ ตัวไฟ อะไรวะนักเวทเนี่ยดูเท่ไอ้นี่ก็ดูเท่ ไปกลับเลยดีกว่า เสียเวลา ตัดภาพกันเลยดีกว่า โอเคครับถึงช่วงดวดกันแล้ว แต่ไม่เด็ดนะ มันดวดนะฮะ ไม่เด็ดแต่ดวดนะฮะ เพราะอย่างนั้น บุกเข้าไปเลย on track เลยทีเดียว on track เข้าสู่การ on track ได้นะฮะ บึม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  กระทืบหัวหมา นี่แน่ถ้ากระทืบหัวหมา ยักษ์ตายหมู่เลย เราไปตีทัน เนี่ยนะทำลายง่าย เนี่ยทำลายง่าย นี่มันทำลายง่าย มันทำลายง่าย นี่เลย เฮ้ยกระทืบหัวหมาซะเลย กระทืบหัวหมา นี่เลย นี่รูปปั้น แตกนี่ แล้วก็ โดนต่อยหัวกระเด็นไปหนึ่งที defeat ไปถึงที defeat ตูม หัวหน้ามาละไอหานั่นพูดมากโดนหัวหน้าตบเลย ไอยักษ์ตายแล้ว defense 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 บุกบุกบุก on deck on deck แน่จริงก็ โอ้ย ขนาดมันยกตีนมันถามว่าทำไมนั่นได้ด้วยเหรอ ตายอย่างเร็ว And all is so lie จับเลยได้ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โง่ฉันจะบีบหัวเกจนระเบิดเลย This in no ตายแอะ เลือดดำด้วย โดนธนูปักจนตาย เย้ โอ้โหย ขอบคุณ เอาชนะบอสได้อีกครั้ง ขอบคุณที่เล่นเกม นะฮะ ก็ จบเพียงเท่านี้ใน เฮ้ย เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นดาวหกเอ้ย โฆษณา ต่อไปก็จะเป็นดาวหกนะฮะ ไอ้ต่อไปก็จะเป็นดาวหกนะฮะ ดาวหกก็คือไอ้ นี่เลยที่มันอยู่หมอกหมอกเนี่ย ที่มันอยู่ตรงหมอกเลยเนี่ยดาวหก ตรงพื้นที่เขียวๆอ่ะ นั่นแหละ มันคือดาวหกนะฮะ มันเป็นอันที่แบบอยู่ในดินแดน ที่อยู่ไกลทำให้เกิดซอมบี้นะฮะ ที่นั่นจะมีบอสซอมบี้อยู่ คลังแสง นี่คือ skin ของผมนะฮะ นี่ก็จะมี นักขุดมี skin น้ำแข็ง นักดาบไม่มี skin น้ำแข็ง แต่ว่านักดาบเนี่ยมี skin ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ skin แวมไพร์ ไอ้นี่คือไม่แทบจะไม่มี skin ใช่ skin ดูเท่ของนักดาบก็จะเป็นแวมไพร์ นักขุดก็แวมไพร์ยังไม่ค่อยเท่ พลังชีวิตเพิ่มเติม ทนทานต่อพิษ ควบคุมโดยผู้เล่นโจมตีเป็นวงกว้าง เป็นอะไรแบบมากมายนะ ไอ้นี่ก็ใช้ skin ต่างๆเนี่ยกดตรงใส่ปุ๊บ skin พืชนีออน ไอ้นี่จะใส่อะไรก็ได้ โอ้โห มีแบบทุก skin เลยอะ ไอ้สปาร์ต้านี่มีทุก skin เลยเนี่ย โอ้ นี่ skin ดูสปาร์ต้าไม่ดี นี่หลาย step โอ้โห เตเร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 อ่ะพอพอพอ อ้าวงั้นก็จบคลิปกันเลยดีกว่า ยักษ์ก็มีสองสาม skin นะ งั้นก็จบคลิปกันไปเลยดีกว่านะครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยครับ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกม Stick War Legacy ครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามเหมือนเดิมนะสำหรับพวกมาดูใหม่กันฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกิน 10 ไลค์เพราะว่ามันมีผู้ติดตาม 10 คน ซึ่งไม่มีใครไม่เคยได้ไลค์ถึง 10 ไลค์เลย แต่ละคลิปไม่เคยถึงสักคลิปนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยตัดต่อเอานะครับ เพลงก็จะมา เดี๋ยวหลังจากตัดต่อนี่แหละ เดี๋ยวก็ลง YouTube ปุ๊บ ก็จะมีเพลงละนะ ตึ๊ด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  อ่ะปะงั้นก็จบเพียงเท่านี้ bye bye ครับ จุ๊บจุ๊บ